เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Last Pirate นะครับ ซึ่งเกมเนี่ยไม่ได้อัปเดตนานแล้วนะ ก็ผมไม่ได้ฟาร์ม แล้วก็ อืม Discord Last Pirate หายไปเรียบร้อยครับ ซึ่งผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะนะ แต่อยู่ดีๆเนี่ยวันนี้ผมกับเพื่อนเนี่ยระหว่างเลื่อนหาคลิปเล่นๆเนี่ย มันก็ไปเจอช่องต่างชาติช่องหนึ่งครับ ที่มันอ่าบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกับ admin นะครับ ซึ่งเพื่อนผมมันก็บอกว่าใช่ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิดีโอที่เขา อ่าถ่ายไว้เนี่ยเขาเจอกับใครบ้างนะครับถ้างั้นเราไปดูกันเลย Let's go
ลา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 โอ้โยกมานะอย่า เฮ้ยเราไปซื้อไอดีมาด้วยแหละ เฮ้ยจริงดิมีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อก็มีโมจิตื่นนะเนี่ยจะโชว์ให้ดูเลยนี่โอ้ตื่นหมดหรือเปล่าเออตื่นหมดสิทำแปลกๆนี่เข้าไปเลยโอ้มีบัตรก๊อตเปล่ามีมีดาบคู่เปล่ามีหมดจ้าใครสนใจนะไปจัดกันได้แล้วที่ร้าน Spicy Shop Spicy Shop รับกดผลกด game pass และไม่พอยังขายไอดีไก่ตันโคตรพ่อโคตรแม่แสนถูกเช่นไก่ตันสุ่มสิบสองบาทไก่ตันโมจิสี่สิบห้าบาทและถ้าทุกคนกดร้อยหัวใจเมื่อไหร่ผมจะฆ่ามาน้ำฉะนั้นไปใช้กันได้แล้วที่ Spicy Shop จ้า
โอเคนะครับ นี่คือช่อง YouTube ของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็คือช่อง บี หนึ่ง อ่าไม่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า อ่าเขาเจอใครนะครับ ก็เนี่ยเราก็อ่านแชท ผมก็อ่านแชทเขาถาม อ่า มีคนบอกว่า อ่า ตอน สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งผมตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่า สิบเอ็ด คืออะไรนะที่เขากำลังจะสื่อเนี่ย แล้วเขาก็ถามว่า เออตัวเกมจะมีการ reset ไหม มา เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะตอบหรือไม่นะฮะ เขาบอกว่าฉันไม่รู้อะสิ แล้วเขาก็ถามกลับไปว่า สิบเอ็ด เท่าไหร่ เพื่อน admin ถามนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น admin หรือเปล่าไม่มั่นใจนะ เขาบอกว่า สิบเอ็ด พี เอ็ม นะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่า time zone ไหนนะ ก็โปรดใช้วิอ่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ เพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าจะอัปเดตหรือเปล่า แต่ถ้าอัปเดตก็ดีนะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ อ่า เขาเขาบอกว่าฉันจะรอตอนเกม อ่า ไม่ใช่สิ เขากำลังจะถามว่าเกมมัน reset วันนี้ไหม เขาบอกว่า อ่า ตอนนี้เขากำลังตัดเรื่อง bug ต่างๆ ผมว่าไม่น่าใช่นะ เห็น admin ยังติด Titan Warfare อยู่เลย เออ admin เกมนี้ติดหลายเกมนะ เออ เกมเลยอัปเดตช้ามากเลยนะทุกคน มา ไอ้บักนี่เขาจะคุยอะไรกันตัวนะทุกคน พิมพ์เร็วๆสิครับ อ่า เขาก็บอกว่ามีเลเวลใหม่ เขาก็เลยบอกว่าเลเวลห้าพันนะครับ <laughs> ฝ่าไม่ทันแล้วเนี่ย เนี่ยขนาดเจ้าของช่องเนี่ยเวลสองพันแปดเขา live stream น่าจะเวลตันแล้วมั้ง แต่ว่าเนี่ยมันเวลตันห้าพันหรือเปล่า เขาบอก new level ซึ่งเราไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ผมว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแหละ เขาก็บอกเราเล่นกับฉันหรือเปล่าเนี่ย เออ เขาบอกว่าฉันยังไม่เลเวลตันเลย เขาบอกว่าไม่นะครับ อื้อหือ จริงจังนะครับ โอ้โห เรียบร้อยฮะเลเวลห้าพันนะครับ ก็คือมีเท่านี้นะ คลิปที่ผมดูจากสรุปเนี่ย เพราะไอ้ช่วงต่างๆเนี่ยมันก็คุยกับคนในเซิร์ฟ ทักทายเพื่อนถามสารทุกข์สุขดิบอะไรของเขาไม่รู้ แต่ผมเห็นช่วงเนี้ยมันเป็นไฮไลท์นะ ผมก็เลยเอามาสรุปดีกว่าว่ามันจะอัปเดตหรือไม่ ก็ผมไม่ปรับอ่าไม่ฟันธงว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะ ก็ทุกคนคิดยังไงสามารถคอมเมนต์ได้ แล้วถ้ามีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือก็บอกผมได้นะ อันนี้คือแหล่งข่าวที่อ่าผมเจอใน YouTube นะ ซึ่งไอคนนี้เนี่ยมันเป็นเพื่อน admin นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้แล้วอยากให้เล่นเกมอะไรเนี่ยก็บอกได้นะ ส่วนไอเกมผีรถไฟเนี่ยเร็วๆนี้นะ เพราะว่าเพื่อนผมไม่มันไม่ยอมเล่นกับผมนะครับ เออตามนั้นแหละ ตามนั้นคือจบครับ บ๊ายบายฮะ